ที่เห็นอยู่นี้เป็นสกายแล็บสองเมตรหกสิบนะครับไซส์ใหญ่ ขนาดใหญ่ที่ไม่มีคนทำนะครับตัวนี้ใหญ่มาก นี่ดูไม้ค้ำหลังนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ค้ำหลังนะครับ ไม้ที่ใส่ข้างหลังเพื่อที่จะกางว่าวออกมานะครับ นี่เคลือบสีทาไม้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็กางออกมานะครับ นี่ไม้ของตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวก็กางออกมาแล้วก็ ประกอบได้เลยนะครับ นี่ใหญ่นะครับใหญ่ ตัวนี้เป็นลายธงชาติเยอรมันนะครับ ตัวนี้เป็นลายธงชาติไทยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีพิเศษครับ รอบนี้มีสีพิเศษให้ สามสี่ ตัวนะครับ มีไม่ไม่กี่ตัวนะครับ ท่านใดสนใจก็ สั่งกันมาได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงตะกร้านะครับ เพราะว่ายังไม่กล้าลงตะกร้า สินค้าผลิตไม่ทันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือเป็นสินค้าที่ลูกค้าจองไว้นะครับ แต่ว่ายังมีส่วนที่เหลืออยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำให้นะครับ โอเคขอบคุณครับ